ทุกคนพร้อมเที่ยวไหม
ผมแน่นหน้าแน่น ใจก็แน่นเว้ย
ใจแน่นแต่
เฮ้ยจะเหยียดเหรอ
ไม่ได้บอกว่าอะไรหลวมซะหน่อย
ทุกคน ผมแผนทริปเที่ยวไว้ละ แล้วผมใช้กราฟตัวเนี่ยเป็นตัวคำนวณการเดินทาง
เดี๋ยวนะ อันนี้คือกราฟอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันโหลดขึ้นมาเอง
ทุกคนฟังนะทริปนี้ต้องปัวห้ามพังห้ามจนห้ามแพ้ค่าเงินหยวน
ยอมอย่างเดียวค่ะผู้ชายจีนวิ่ง
หื่นเป็นลิงหลุดกรงเลยนะ
หนีห่าวเหล่ากงชุด landing ต้องมาพอถึงโรงแรมเปลี่ยนอีกชุดชุดบ่ายอีกชุดชุดกลางคืนอีกเยอะขนาดนี้ไม่มีคนมองก็ให้รู้ไปสิ
หลบหน่อยแม่จะเดิน
ไม่น่าจะมีคนมองฉันแล้วแหละ
คุณออจะเดินทางทั้งทีเนี่ยนะอย่างข้าวสวยเนี่ยขาดไม่ได้เลยปลาร้าปลาแจ่วกะปินะปะเดินมันเหนื่อยวิงเวียนศีรษะอย่าหอมอย่าลมอย่าดมอย่ามองอากาศหนาวแค่ไหนแม่ก็ไม่หวั่นจ้าผ้าห่มจากรถทัวร์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไปทั้งทีก็ต้องไปบูด้วยใช่ไหมจ๊ะ ผู้หอม จะช่วยรูดซิปเหรอ
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม อุ๊ยตาเทน แม่ลืมแลกเงินน่ะ
เอา แล้วจะไปเที่ยวยังไงเนี่ย
โอ้แต่ fitting ชุดหนูก็ลืม
ผมมัวแต่หาข้อมูลผมก็ลืมเหมือนกันน่ะ โอ้จะไปเที่ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยว
krungsri ชีวิตง่ายได้ทุกวัน